บุกช่วย สิบเอ็ด คนไทยถูกหลอกทำงานคอลเซ็นเตอร์ฝั่งกัมพูชา วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันเอกชัยณรงค์กาสี ผบชก.อรัญญประเทศเปิดเผยว่า เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศได้รับการประสานจากศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนภาคตะวันออกว่ามีญาติผู้เสียหายขอความช่วยเหลือค่ะ เพื่อติดตามตัวญาติที่คาดว่าอาจตกเป็นเหยื่อของขบวนการคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ และกำลังถูกลักลอบพาข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชาทางญาติของผู้เสียหายค่ะ สามารถติดต่อพูดคุยกับบุคคลในกลุ่มที่เตรียมข้ามแดนได้ และได้รับแจ้งว่ามีคนไทยอยู่รวมกันประมาณ สิบ คน พร้อมกับส่งพิกัดที่อยู่ของกลุ่มคนไทยดังกล่าวมาอย่างเจ้าหน้าที่ เมื่อได้รับข้อมูลหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศจึงจัดกำลังพลค่ะ จากกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ ลงพื้นที่ตรวจสอบตามพิกัดที่ได้รับ ซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่สาม ตำบลฟากห้วย อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายเสกสรรเป็นเจ้าของบ้าน ผลการตรวจสอบพบคนไทยทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ อยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าว หนึ่งในนั้นเป็นผู้เสียหายที่ญาติกำลังติดตามหา เจ้าหน้าที่จึงเข้าควบคุมพื้นที่ทันที พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อรัญญประเทศ ปลัดอำเภออรัญญประเทศ และกำนันตำบลฟากห้วย เข้าร่วมดำเนินการค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อรัญญประเทศ ได้รับตัวกลุ่มบุคคลทั้งหมดไปดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม และขยายผลเพื่อติดตามจับกุมเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังการล่อลวงครั้งนี้ต่อไปค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN